สวัสดีครับ วิ่งเล่นวันนี้คุณอยู่กับ 361 Degree Flame 4.0 สวัสดีครับ วิ่งเล่นวันนี้คุณอยู่กับ 361 Degree Flame 4.0 คู่นี้เลยครับ นี่ โอ้โห สีเป็นไง เขียวเหลือง เขียวเหลืองนะครับ upper เขียว midsole เหลือง พื้นเขียวนะครับ เมื่อเช้านี้เราวิ่งกันนะครับ ก็ประมาณเกือบ 10 กิโล ได้ประมาณ 9.5 กิโล นี่ก็ประมาณเกือบ 10 กิโล นี่กับคู่นี้ นี่ดูสีแบบเต็มๆก่อนตรงนี้ โอ้โห แสงในกล้องนี่คือแบบ มันจ้าซะเหลือเกินนะครับเทียบกับ
Wow.
นี่ Flame 3.5 นะครับ นี่ Flame 3.5 ให้ดูก่อนชัดๆ นี่ครับ Flame 3.5 ของ 361 นะครับ รุ่นที่ใส่มาก่อนหน้านี้ ใส่เยอะช่วงที่ซ้อมมาราธอน ความทนทาน ทนดีเกาะดีนะครับ แล้วก็นุ่มเด้งดีกับคู่นี้นะครับ แต่จะติดอย่างเดียวที่ผมไม่ชอบก็คือตัว upper ของเขา upper ของเขาที่มันมีขอบกาดตรงนี้หนาเกินไป แล้วก็ upper มันวัสดุที่แข็ง วัสดุสังเคราะห์ที่แข็งเกินไปนะครับ อันนี้ที่ติดใจที่ไม่ชอบ เดี๋ยวมาดูกันกับตัวรุ่นใหม่ ตัว 4.0 สิ่งที่ต่างเลยนะครับ อย่างที่บอกไปจุดที่มันไม่ดีอ่ะก็คือ upper ของตัว 3.5 ตัวนี้ปรับมาแล้ว ปรับมาดีมากชอบมากนะครับ ตรงนี้ตรงช่วงนี้นะครับ toe box ตรงเนี้ย ตรงบริเวณนิ้วเท้าเนี่ย ตรงเนี้ยให้ความคล้าย Metaspeed นะครับ Asics เนี่ยตรงเนี้ยให้ความรู้สึกคล้ายๆ ส่วนกาดตัวนี้ทำมาให้ความนุ่มขึ้นนะครับ ไม่ได้ใช้พลาสติกละ เป็นวัสดุอื่นที่ไม่ได้แข็งมากละ ดีครับ upper upper โปร่งดีนะครับ มีลวดลาย อะไรเพิ่ม นอกเหนือจากตรงที่เป็นระบายอากาศก็จะเป็นลวดลาย มีแถบพลาสติกที่เป็นลวดลายนะครับ อันนี้ที่ปรับมาใหม่ ดีครับดี ลิ้นรองเท้าก็เปลี่ยนลวดลายนะครับ เปลี่ยนลวดลายให้เข้ากับตัว upper ให้มันเข้ากันนะครับ โฟมนี่อย่างที่บอกตัวเนี้ย ทั้งโฟม ทั้งแผ่นคาร์บอนนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดในรุ่น 4.0 อันนี้คือคร่าวๆสำหรับคู่นี้นะครับ คู่นี้ซื้อมาประมาณ 2,800 xx ช่วงที่สั่งก็จะแถมถุงเท้านี่เหยียบอะไรมาเนี่ยนี่ครับถุงเท้าข้อสั้น 1 คู่นะครับนี่มาใส่เมื่อเช้ายังไม่ซักก็จะมีความลื่นๆนิดๆนะครับอ่ะมาดูคร่าวๆก่อน สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เพิ่มเติมการออกแบบก็เหมือนแบบเปลี่ยนโฉมใหม่เลยเนาะตัวนี้ครับ heel cup ตัวนี้จะเป็นเส้นเดียวละเส้นเดียวรอบ ตัวเดิมจะเป็น 3 จุด 3 จุด ด้านหลัง 1 ด้านข้างอีก 2 นะครับ อันนี้คือตัวเดิม ส่วนการสวมใส่เห็นทรงอย่างนี้นะครับ นี่ทรงอย่างนี้เห็นไหมช่วงนี้ ช่วง forefoot mid foot ตรงกลางเนี้ยให้พื้นที่มาเยอะนะครับเพิ่มบริเวณสัมผัสเยอะแล้วก็คว้านกลางเห็นไหมครับคว้านกลางค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะอันนี้ช่วงกลางเท้าช่วงส้นนี่ครับทำให้นึกถึง Rebellion Pro เลย Mizuno Rebellion Pro นะครับคล้ายๆเนี่ยคล้ายๆเลยแต่กว้างกว่านะครับกว้างกว่า ตอนใส่เดินปกติมีความนุ่มเด้งที่ส้นรู้สึกได้ชัดนะครับว่าส้นมันนิ่มมันนิ่มอ่ะมันดึงดึงดึงตรงส้นได้เยอะเลยนะครับ เดินก็จะมีความแปลกๆนิดๆนะครับ แต่ดีว่าในช่วง forefoot ตรงเนี้ยให้ความมั่นคง แต่พอวิ่งแล้วก็ไม่มีอาการวิ่งแล้วก็กลายเป็นรองเท้าที่ stable ดีคู่หนึ่งเลย stable ดีคู่หนึ่งเลยคู่นี้ จังหวะตอนวิ่งนะครับ grip อย่างดีลายเปลี่ยนใหม่ grip ออกแบบลายใหม่ วันแรกที่ใส่วิ่งในหมู่บ้านคอนกรีตนี่เสียงมันสัมผัสกับพื้นคอนกรีตนะเอียดเอียดเอียดตลอดเลย แต่วันนี้ลองวิ่งที่ลาดยางก็ไม่ได้ดังมากแต่มีเสียงนิดหน่อย มีเสียงแบบยางมันสัมผัสพื้นนะนิดๆนะครับ มีความเกาะดีมากเกาะพื้นดีมาก ไม่ได้เงียบเท่า Furious นะครับ ไม่ได้เงียบเท่า Furious ด้วยวัสดุด้วยอะไรเงี้ย มันไม่เหมือนกัน Furious ก็จะเป็น ยางที่รายละเอียดนะเห็นไหมครับ จะละเอียดกว่า ดอกจะไม่หนาไม่ยื่นเท่า นะครับความดอกความห่างของดอก อันนี้ก็จะเงียบกว่าถ้าเหมือนรถก็รถยางเงียบอ่ะเกาะเงียบอันนี้นะครับ ไม่เหมือนกัน โอ้มี3คู่แล้วนะ <laughs> นี่ เอาไปเอามาครับนี่361 3คู่แล้ว ใน 20 กิโลแรกเบื้องต้นที่ใส่ไปนะครับกับการใช้งานตัวนี้ก็ อาจจะเป็นเล่าคร่าวๆให้ฟังก่อนว่าประทับใจก็ชอบนะชอบ คือชอบใน feeling การใส่ของ 361 อยู่แล้ว ตั้งแต่ตัวแรกๆที่เคยลองที่พี่สันติเอามาให้ลองก็คือ 3.0 เนี่ย ตัว Flame 3.0 ที่มาใส่เนี่ยชอบ feeling ทั้ง upper ทั้งตัว midsole การวิ่งการระบายอากาศอะไรเงี้ยรู้สึกแบบ มันด้วยมันเข้ากับทรงเท้าด้วยมันไม่ได้ดันอุ้งมากมันก็ใส่สบายกระชับดีอะไรเงี้ยก็จะชอบทรงประมาณนี้ก็เลยเฮ้ยไม่ลังเลเลยที่เกิด ที่จะซื้อของแบรนด์นี้อีกมาลองใส่เพราะว่าใส่แล้วคุ้มอะราคาไม่แพงแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆไม่ต้องแบบพิถีพิถันในการใช้มากนะครับ 2,000 กว่าบาทกับการใช้ซ้อมใช้วิ่งนี่โอ้โห คุ้มมากนะครับคุ้มมากส่วนตัว ประสิทธิภาพอื่น ที่เปลี่ยนใหม่อย่างที่บอกอ่ะเดี๋ยวผมอินเสิร์ตภาพให้ดูตัวแผ่นคาร์บอนเขา ลักษณะพิเศษคือมันจะ มี หลาย2 layer มั้งรู้สึกไม่แน่ใจนะครับมี layer ที่ forefoot และ layer ที่เชื่อมต่อมาถึงช่วงส้นช่วงกลางเท้ามาถึงส้นนะครับแล้วนอกจากนั้นมันจะโอบขึ้นมาเนี่ยครับขอบคาร์บอนเนี่ยมันจะโค้งขึ้นมา มันจะโค้งปกติแผ่นมันคือแบนๆเลยนะ แบนๆราบๆแล้วก็โค้ง ในแนวนอนแต่เนี้ยมันจะโค้งขึ้นมาในแนวตั้งนี้ด้วย ตรงขอบ ก็ออกแบบมาให้มั่นคงแหละเวลาเราสัมผัสเท้า เท้าสัมผัสพื้นที่โค้งอย่างเงี้ยครับคาร์บอนมันก็จะช่วยประคองให้มันมั่นคงขึ้นในตัวนี้นะครับรวมๆก็คือใส่ดีใส่ดีเลยตัวนี้ใส่แล้วสบายเท้าโปร่งดีนะครับ การวิ่งมันก็แบบดู relax ขึ้น ถ้าเทียบกับตัวนี้ที่ผมชอบมากใน feeling รูปทรงมันนะครับ ก็จะมีความขยับใกล้เข้ามาหน่อยนะครับแต่ความโปร่งหรือความกระชับความคล่องแคล่วเนี่ย แต่ตัวเนี้ยยังเป็นตัวที่ทำได้ดีกว่านะครับ ก็อยู่ที่เลือกใช้นะครับว่าแบบไหนอันตัวเนี้ย ตัว Furious เนี่ยก็จะ กลิ้งไหลผลักก็ดีนะครับดูทรง องศาในการกลิ้งของเขาจะเร็วกว่านะครับ ก้าวเอียงตัวนิดนึงปุ๊บมันก็พร้อมจะพากลิ้งไปแล้ว แต่ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะแบบ มีมุมเห็นไหมครับมุมเนี้ย จะกลิ้งไปแต่ตรงนี้จะได้เปรียบตรงเรื่องของการกดและเด้งส่งนะตัวนี้ทำได้ดีตัวนี้ทำได้ดีนะครับอยู่ที่ชอบ อยู่ที่ระยะวิ่ง ว่าชอบแบบไหนเลือกคู่ไหนนะครับ เป็นคู่ที่ดีทั้ง2คู่เลยนะครับ ก็เป็นรองเท้าที่คุ้มคู่หนึ่งนะ คาดว่าน่าจะใส่ประจำการแทนคู่อื่นและคู่นี้เนาะเป็นคู่ซ้อมคู่แข่งได้ อาจจะต้องมีโรงงานแหละต้องไปลองโรงงานดูกับคู่นี้ครับ Flame 4.0 รองเท้าสุดคุ้ม คุณภาพดีราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็เป็นมิตรกับคนที่ แพ้พวกรองเท้าที่ดันอุ้งอ่ะแบบ แพ้ดันอุ้งแล้วก็ตรงช่วงอันเนี้ยช่วง toe box แคบๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะใส่สบายใส่รองเท้าสบายๆนะครับตรงนี้ ไม่แพงแล้วก็ให้ความ นุ่มเด้ง แล้วก็ ดีดส่งกลิ้งไหลได้ ลงตัวคู่หนึ่งนะ ดีคู่หนึ่งในระดับ วิ่งเร็วก็ได้อะผมว่าวิ่งเร็วได้เพส4อะเพส4ก็ได้อยู่ แต่จะเร็วกว่านั้นยังไงก็แล้วแต่คนชอบแล้วแหละนะครับกับคู่นี้ ซื้อได้ นะซื้อได้ ไม่แพง นะครับ โอเคก็เป็น รีวิวสั้นๆก่อนนะครับเปรียบเทียบให้เห็นกับคู่เดิมรุ่นเดิมว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ เดี๋ยวคงใส่ไปเรื่อยๆก็มาเล่าให้ฟังนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงแรกของการใส่อยู่ก็ feeling อะไรอาจจะยังจับได้ไม่ได้ชัดเจนอะไรมากแต่ทราบถึง character คร่าวๆของคู่นี้นะครับว่าเป็นยังไง ก็เดี๋ยว คอยติดตามต่อว่าเราจะใส่ไปวิ่งที่ไหนโรงงานที่ไหนบ้างนะครับโอเควันนี้เมื่อเช้าไป วิ่งเสร็จแวะไปหาพี่โอหามอิสลันนะครับนี่ไปสอยหมวกนี่มาด้วย นี่ Adidas นะครับนี่หมวกจากพี่โอ พี่โอก็เปิด แผงขายที่หน้ามอมหิดลนะครับโอ้เหงื่อแตก ทุกเช้าวันเสาร์ ไปได้เลยมีทั้งเสื้อกางเกงถุงเท้า กระเป๋า หมวกมีหลายอย่างเลยพี่โอเขาขายทุกวันเสาร์เช้านะครับตรงข้ามมหาวิทยาลัยมหิดลนี่ก็เป็นรีวิวสั้นๆกับคู่นี้เดี๋ยวใส่แล้วยังไงเดี๋ยวมาเล่าต่อนะครับแล้วเจอกันวิ่งเล่น EP ถัดไปขอบคุณครับบ๊ายบาย